ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ท่านชนินทร์ เถาจันทร์และขอสวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกสำนักค่ะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และใน 2567 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยาค่ะ รักษาโซลูชันปัญญาประดิษฐ์ เครื่องมือกลและอุปกรณ์ค่ะ ตลอดจนชิ้นส่วนและอุปกรณ์
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ มาให้การต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมในงานเปิด งานของ Mira Subcon Thailand The East 2024 ในวันนี้ก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด นับ2 ทศวรรษมาแล้ว ภาคอุตสาหกรรมการผลิต ภาคบริการล้านล้านบาท เกินกว่าครึ่งหนึ่งของกันในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง เราปฏิเสธไม่ได้ ว่าในภาคตะวันออกนี้เป็นภาคที่มีความสำคัญ เศรษฐกิจของเมืองไทย มี ความเจริญรุ่งเรืองมากการรับช่วงการผลิตไทย ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเวทีเจริญทางด้าน อุตสาหกรรมการผลิตทางด้านเคมีภัณฑ์และทางด้านอื่นๆนั้น เป็นไปอย่างให้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับครับ ก็ผมหวังว่างานในปีนี้นะครับจะ
ในนามของสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อไทยซับคอนฐานะที่เป็นผู้ร่วมจัดงานซับคอนไทย ในราคาที่แข่งขันได้ถ้าพูดถึงบนคุณภาพ เดียวกันนะฮะแล้วก็
การจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือว่า TCEB นะครับสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นพันธกิจหลักของสสปนเองที่ทางภาครัฐได้มอบหมายให้เป็นนโยบาย
งาน MIRA แล้วก็งาน SUBCON Thailand The East ของปีนี้นะครับ ซึ่งเราจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วก็มีการขยายขอบเขตจากเดิม 2 ปีแรกเนี่ยเราเริ่มต้นจากพื้นที่ EEC 3 จังหวัดนะฮะ
4 3 2 1 เชิญท่านตัดได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นพิธีเปิดงานค่ะมิรามาฝากให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านไหนค่ะที่สนใจอยากจะเดินร่วมชมงานนะคะ เรียนเชิญ นับ 1 2 3 ยิ้มหวานๆสวยๆหล่อๆได้เลยนะคะ
Product คือ
Product ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไม้สอยเทคโนโลยีต่างๆ
แตกไฟล์อย่าง SolidWorks ตัว CAD
เขาจะเลเซอร์อยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาจะช้าๆนิดนึง อาจจะกินนิดนึงค่ะ
ตัวโปรแกรมที่เรา integrate system ทั้งหมดเนี่ย
ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นคอนเซ็ปต์ว่า seen before lean seen before lean นี่คือว่าเรา support เรื่อง automation
ติดต้องส่งงานให้ลูกพี่ ก็เลยไม่ได้ไปไหน
บัคเหลวแค่ตรงนี้
ใช่ขี่วิดีโอ
วัดขนาด
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านเข้าสู่งาน Mira Thailand Industrial Robotics and Automation และงาน SubCon Thailand The East
決まった直後は空いてたんですけど、すぐ値段バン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 って上がってこれが
ครับก็สมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยหรือว่าไทยซับคอน เราก็เป็นสมาคมของผู้ประกอบการที่ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรม ซึ่งมีสมาชิกรวมกันกับประมาณ 500 รายนะฮะ งาน SUBCON Thailand The East ครั้งนี้เนี่ยเราก็นำ เอาสมาชิกสมาคมมาร่วมออกงาน เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้ผลิตไทยนะที่สามารถที่จะรองรับ supply ชิ้นส่วนต่างๆ ให้กับนักลงทุนที่มาลงทุนในภาคตะวันออกได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใหม่ๆ อย่างเช่น BEV หรือทางด้านชิ้นส่วนอากาศยานพวกนี้ทางสมาคมก็ มีความสามารถมีศักยภาพที่จะสามารถ supply ให้ได้ เราจึง ร่วมมือกับอินฟอร์มาในการที่จัดงานครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นเวทีที่จะให้เกิดการ เชื่อมโยง การผลิตทำให้ผู้ซื้อต่างๆ ได้มารู้จักกับผู้ผลิตชิ้นส่วนเรา แล้วก็ทำให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนเราได้มองเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยและเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ ให้เขามีประสิทธิภาพในการผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับก็งานนี้นะครับงาน MIRA นะครับแล้วก็ SUBCON Thailand The East นะครับก็จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่3นะครับโดย ความร่วมมือนะครับการจัดร่วมกันของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับสมาคมรับช่วงการผลิตไทยและบริษัท Informa Market นะครับโดยภาพของงานนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานที่นำเสนอเทคโนโลยีนะครับให้กับทางด้านอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับทางด้าน กลุ่มงาน automation นะครับทางด้านกลุ่มงานเรียกว่า แขนกลนะครับรวมไปถึงในส่วนของที่เรียกว่าการ maintenance ในส่วนต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงงานนะครับก็เราก็จะมีสินค้านะครับ มากกว่านะครับร่วม 200 แบรนด์นะครับแบรนด์ชั้นนำอย่างมิตซูบิชินะครับอย่างอัมรอนนะครับ อย่างมิโตโตโยนะครับก็เข้ามาร่วมแสดงศักยภาพนะครับตอบรับความเติบโตของทางด้านอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับเรามีเวทีการสัมมนาถึง 4 เวทีนะครับเป็นเวทีที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านของส่วนของการรับช่วงการผลิตนะครับมีหัวข้อต่างๆที่เกิดขึ้นมา iStage นะครับรวมทั้งเวทีกลางอีก 2 เวทีนำเสนอเทคโนโลยีส่วนต่างๆนะครับโดยงานเนี่ยมีสัมมนาทั้งหมดร่วม 30 กว่าหัวข้อนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่รองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็โดยความร่วมมือของทางด้านสมาคมซับคอนและอุตสาหกรรมและช่วงการผลิตไทยนะครับนำพวกการผลิตชิ้นส่วนนะครับมาอยู่ในงานนะครับเพื่อรองรับนะครับผู้สนใจ buyer ต่างๆ มาทำ business matching ร่วมด้วยกันนะครับงานนี้นะครับถือว่าเป็นงานสำคัญระดับภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจนถึงวันศุกร์ที่ 6 นะครับนะฮะ กันยานะครับขอเชิญท่านนักอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมชมงานนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ